ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วยังมีคนเชื่อเรื่องนี้อีกเหรอ การคัดเลือกด้วย portfolio เนี่ยมีครั้งแรกในปี หกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตอนนี้ปี หกสิบแปด แล้ว เอาว่ากันง่ายๆ คนที่เข้ามหาลัยด้วยรอบพอร์ตรุ่นแรกเนี่ย ป่านนี้บางคนเรียนปอโทแล้วอ่ะ แต่ยังมีความเชื่อผิดๆอยู่ครับ พี่ก็สรุปมา สี่ ข้อด้วยกัน ข้อแรกสีตามคณะหรือสีตามมหาลัย ไม่จำเป็นเลย เลือกพอร์ตที่สีมันส่งเสริมผลงานโดยรวมของเราดีกว่าครับ สอง ใส่ตามหาลัยหรือตาคณะ บางคนทำปกพอร์ตมาดีแล้วนะ แต่พอแปะตาคณะเนี่ยดูเชยเลยนะครับ แล้วบอกก่อนนะว่า สอง ข้อแรกเนี่ยไม่ได้มีคะแนนความพิศวาสใดๆนะครับ ข้อ สาม พอร์ตต้องเป็นภาษาไทย ถ้าเขาไม่ได้บังคับมานะครับ ภาษาอังกฤษก็ได้ดูสากลดี แล้วก็มันส่งเสริมพอร์ตในแง่ของการออกแบบด้วย และข้อสุดท้ายต้องใส่รูปตัวเองที่ปกพอร์ต อันนี้ก็ไม่จำเป็นครับ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่พี่มองว่าการใส่ผลงานของตัวเองไปเนี่ยแสดงทักษะแสดงรสนิยม taste ในการออกแบบได้ดีกว่านะครับ แต่ทั้งหมดมาเนี้ยก็ต้องดูข้อกำหนดของมหาลัยด้วย อย่างเช่นของจุฬาเนี่ยก็ต้องมีรูปตัวเอง แล้วก็มีข้อความภาษาไทยเนาะ แต่ถ้าเขาไม่ได้กำหนดมาก็ freedom เลย หากมีข้อสงสัยอะไรที่เกี่ยวกับการสอบเข้ามหาลัยในคณะสถาปัตย์นะครับ ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้นะครับ